อ้าว พูดเลย
อะไรนะพี่
พูดเลย
ก็เดี๋ยว จะมีบริการซ่อมศูนย์ไป service ให้ที่บ้านนะครับ
สาเหตุที่ไม่เปลี่ยนเครื่องใหม่ให้ เพราะว่า
คือจริงๆแล้วอ่ะ ของตัว
นี่คือสาเหตุที่ไม่เปลี่ยนเครื่องใหม่ให้
ผมโทรไปถามหัวหน้าแล้ว
ใช่ถูกต้องใช่ไหมนี่คือสาเหตุใช่ไหม
ผมโทรไปถามบริษัท ใช่คือ
น้องรับประกันว่าตรงนี้คือสาเหตุที่เราไม่เปลี่ยนเครื่องใหม่ให้พี่
แต่พี่เข้าใจผมก่อน
ครับใช่ใช่เออใช่ไม่น้องก็พูดไปสิ
อ่า
ใช่ไหม
คือ
ใช่ไหม
พี่ฟังผมก่อนได้ไหม
อ่าโอเคอ่า
พี่ฟังผมก่อน
อ่า
คือกรณีเนี่ยมันเหมือนกับว่าตัวปลั๊กเนี่ยมันเหมือนถูกดัดแปลง
อ่า
อ่า
โอเค
ซึ่งเวลา
ไปเดี๋ยวเราแป๊บนึงอันนี้ของอะไรนะ LG เนาะ
ครับผม
โอเค ศูนย์บริการ LG บอกด้วยว่าศูนย์บริการ LG ของ
นี่เลยพี่
พี่ไม้
ศูนย์อยู่โคราชเลยครับ
ตอนนี้สาขาพี่ไม้โลตัสสาขาพี่ไม้
อ่า ใช่พี่ใช่
อ่า
คือถ้าผมเปลี่ยนให้พี่เนี่ย มันเวลาผมจะทำคืนอ่ะ บริษัทเขาไม่รับก็คือว่าตัวปลั๊กเนี่ยมันถูกหักไง
อ๋อ อืม น้องบอกได้บอกด้วยว่าเครื่องพี่อ่ะมันมีปัญหาใช่ไหม
มันมีปัญหาผมรู้
โอเคเครื่องมีปัญหา
ว่ามันมีปัญหา อ่า
คือพี่เอาเครื่องมาเคลม
ครับพี่
แล้วสาเหตุที่ไม่เปลี่ยนเครื่องใหม่ให้พี่ เพราะว่า ใช่ไหม
ก็คือว่ามันถูกดัดแปลงอ่ะพี่
โอเคครับผมก็ถูกต้องใช่ไหมเพราะว่าตรงนี้แค่ตรงนี้ตรงเดียว
อ่า ใช่ ใช่ครับ
ที่ไม่สามารถเปลี่ยนเครื่องใหม่ให้ได้
คือว่าจริงๆอ่ะถ้าเปลี่ยนอ่ะมันเปลี่ยนแล้ว ของเวลาเราส่งซ่อมไปที่ศูนย์อ่ะ
อ่า
ศูนย์เขาจะไม่รับ
โอเค
ผมก็ต้องโดน
นี่นะครับ
แต่เนี่ยคือว่าเราจะมีทีมช่างไป
โอ้
service ให้ที่บ้าน
นี่คือสาเห
ไปซ่อมส่วนนั้นให้
ตุที่ไม่เปลี่ยน เพราะ ปลั๊กสายดินหลุดหายไปหนึ่งอัน
อ่า
โดยที่ว่า เครื่องเสีย ไม่เกี่ยวกันเลย
ก็คือ
ที่พี่มาเคลมวันนี้คือพี่มาเคลมตรงเครื่อง
ผมรู้ว่าไอ้ตัวนั้นน่ะมันเสียแต่ทีเนี้ยคือถ้าเราจะเปลี่ยนให้อ่ะ
อ่า อ่า
ผมก็โทรไปถามบริษัทแล้วไม่ใช่ว่าผมทำโดยพลการนะ
ครับถูกต้องโอเคอ่ะพี่จะได้รู้พี่จะได้รู้ว่าเออที่พี่เครื่องพี่ซื้อไม่ถึงอาทิตย์
อ่า
เครื่องมีปัญหาพี่เอามาเคลมแต่ที่ไม่สามารถเปลี่ยนได้ เพราะว่าแค่ตรง ปลั๊กไอ้ตรงนี้มันหลุดหายไป น้องบอกว่าพี่
มันหลุดค่ะไม่อันนี้มันหลุดหรือว่าพี่ถอดเอง
เป็นดัดแปลงไป ครับ
เนี่ยเดี๋ยว
อันนี้พี่เป็นคนถอดหรือว่ามันหลุด
ไม่ผมไม่ได้ถอดครับ
แล้วทำไมมันความจริงมันเป็นสายดินนะพี่มันจะหลุด
ครับผมเข้าใจเข้าใจครับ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 ผมเข้าใจเครื่องราคาผมซื้อเกือบหมื่นนะครับ
เองไม่ได้ ถูกพี่แต่ถ้าเกิดว่ามันมาใน
ครับแต่ว่าคือปัญหาแค่ตรงนี้บริษัทน่าจะหยวนให้ไม่ได้เลยครับ
ไม่ใช่ไม่หยวนก็คือเดี๋ยวพี่จะ แค่ตรงนี้กับเครื่องใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่
ก็คือตัวเนี้ย LG มันมีศูนย์ service ให้ เดี๋ยวเขาจะติดต่อศูนย์
โอ้โห
เพราะว่าทุกอย่างมันมีการรับประกันค่ะ ไม่ว่าจะเป็นยี่ห้อ
ครับก็นั่งไงก็เข้าใจ
เพราะว่าตัวนี้ลูกค้าเป็นคนทำแต่จริงๆอ่ะถ้าเกิดว่ามันมาในสภาพที่มันโอเคนะพี่นะ7 วันนี่คือเขาเปลี่ยนตัวใหม่ให้พี่เลย
ครับผมไอ้ที่ไม่เปลี่ยนให้ผมเพราะว่ามันตรงนี้เออครับ
ใช่ เพราะว่าสภาพตรงนี้ที่ดัดแปลงไป
ครับผม
อันนี้พี่จะไปลงเฟซใช่ไหมคะ
ครับ ครับผมครับลงครับผมเพราะว่าผมจะเป็นเขาเรียกว่าเป็นอะไรนะ ให้เป็น
แล้วมันมีแบบว่าพี่
เขาเรียกว่า
การละเมิดสิทธิส่วนบุคคลไหมคะ
ให้คนอื่นเขา ไม่ครับผมเพราะผมใช้บริการไม่ละเมิดครับเผื่อคนอื่นเขาจะได้รู้ไว้ ใช่ไหม
ใช่ แต่จริงๆอันนี้คือพี่เป็นคนทำใช่ไหม
ใช่ไงโอเคครับ ครับไม่ผมไม่รู้ผมไม่ได้ทำ คือผมมาก็เนี่ยขนาดฝาผมหลุดหายผมยังบอกน้องเขาเลยว่าผมไม่เอาฝาก็ได้คือ
เพราะว่า
มันมีปัญหาตรงเครื่องไง
แต่ถ้ามันมาในสภาพที่โอเคนะพี่7 วันอ่ะ
ครับผม คือไม่โอเคแค่ตรงนี้
ใช่ ใช่ค่ะ ไม่โอเคแค่ตรงนี้
แค่ตรงนี้ตรงเดียวครับผม
ใช่ค่ะ
โอเคครับผมไม่โอเคแค่ ปลั๊ก ไฟสายดินปลั๊กสายดินมันมีสามปลั๊กเนาะ
ใช่
มันหลุดไปแค่นี้คือไม่สามารถเปลี่ยนเครื่องใหม่ให้ได้
ใช่แล้วค่ะไม่มี
แต่เครื่อง ตรงนี้พัง ไม่มีปัญหา
ก็คือ ง่ายๆเลยอ่ะมันต้องมาในสภาพที่โอเคอ่ะค่ะพี่ต้องยก
ครับผมมันมาในสภาพที่โอเคครับ อันนี้มันไม่โอเคแค่ตรงปลั๊กสายดิน
อันนี้พี่อ่านในใบรับประกันยัง
ครับผมโอเคโอเคไม่พี่จะเป็นวิทยาทานให้คนอื่นเขาจะได้รู้ด้วยไงครับผม ว่า คือ LG นะครับนี่ สายดินหลุดหายหนึ่ง ไม่ผมอยากรู้แค่เนี่ยปลั๊กเนี่ย แค่นี้นะ แค่นี้นะไม่เคลมเครื่องให้ผมนะ แค่นี้นะครับผมขอบคุณมาก คือ